กับเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านประธานได้เปิดโอกาสนะครับให้ สมาชิกนะครับได้สภาอภิปรายนะครับเกี่ยวกับรายงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของศาลปกครองและขอบคุณท่านผู้ชี้แจงนะครับที่ได้ให้เกียรติสภาแห่งนี้นะครับมารับฟังผู้แทนของปวงชนชาวไทยในการสะท้อนเป็นกระจกนะครับสำหรับการทำงานปฏิบัติงานจากรายงานที่ท่านได้เสนอต่อสภานะครับผลการดำเนินงานของศาลปกครองนะครับท่านประธานเขามีค่าเป้าหมายนะครับเเป็นเชิงตัววัดเชิงปริมาณเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คดีนะครับแต่ว่ามีการพิจารณาคดีที่แล้วเสร็จเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบแปด คดีนะครับแต่ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพของศาลปกครองนะครับจากแผนงานพื้นฐานนะครับมีปัญหาที่สุดคือร้อยละคดีที่บังคับเสร็จแล้วนะครับคือศาลปกครองเนี่ยเขาตั้งเป้าตั้งเป้าตัวเองไว้นะครับร้อยละแปดสิบแต่ว่าผลการดำเนินงานปฏิบัติการได้จริงเนี่ยแค่ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ซึ่งเข้าใจนะครับว่าคณะผู้ดูแลศาลปกครองเนี่ยก็คงเข้าใจในประเด็นที่ผมได้อภิปรายไปแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ขอชื่นชมด้วยนะครับเรื่องของระบบการฟ้องออนไลน์นะครับแล้วก็ระบบการให้คำปรึกษาออนไลน์ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ทั้งผู้ถูกร้องผู้ถูกฟ้องนะครับประหยัดทรัพยากรอย่างมากนะครับและตัวผมเองก็เคยนะครับพาพี่น้องประชาชนเดินทางไปฟ้องนะครับไปร้องเรียนที่ศาลปกครองที่แจ้งวัฒนะนะครับก็มีระบบคิวมีระบบการให้บริการที่เป็นระเบียบนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยให้บริการดีมากเลยนะครับมีห้องให้คำชี้แนะนะครับซึ่งคิดว่าตรงนี้ควรจะเป็นมาตรฐานที่ศาลยุติธรรมอื่นๆได้จะนำไปปรับใช้ต่อไปในการให้บริการประชาชนท่านประธานครับปัญหาที่ผมอยากจะสะท้อนนะครับจริงๆอาจจะเกี่ยวเนื่องกับสภาแห่งนี้ด้วยนะครับเรื่องของปัญหาของการออกระเบียบตัวหนึ่งครับผมแคลงใจมากครับสภาชุดที่ ยี่สิบห้า ได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติการจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีศาลปกครองฉบับที่ สิบสี่ นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราชกิจจานุเบกษาก็ได้ประกาศระเบียบตัวหนึ่งนะครับของคณะบริหารศาลปกครองครับหรือว่าตัวย่อก็คือกบสปนะครับตามความหมายนิยามของพระราชบัญญัติจัดตั้งนะครับได้ออกนะครับว่าด้วยเงินตอบแทนพิเศษของข้าราชการฝ่าย ศาลปกครองนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาศัยตามพระราชบัญญัติ การจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาศาลปกครองนะครับ พูดให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยสภาแห่งนี้ได้ผ่านกฎหมายฉบับหนึ่ง แก้ไขไม่ไม่กี่มาตราครับแก้ไขในมาตราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินตอบแทนเพิ่ม ค่าตอบแทนพิเศษให้กับพนักงานนะครับข้าราชการตุลาการ ของศาลปกครอง ในคราวนั้นนะครับศาสตราจารย์อานนท์มาเมานะครับหนึ่งในกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้คัดค้านเรื่องของการบัญญัติถ้อยคำการคัดค้านไว้ว่าการบัญญัติดังกล่าวเนี่ยไม่ควรร่างเนื้อหาที่กว้างจนเกินไปเนื่องจากว่ารายงานการจัดทำร่างกฎหมายและต้นร่างที่สภาได้มีมติรับหลักการในวาระหนึ่งเนี่ยนะครับเห็นชอบให้แก้กฎหมาย จ่ายค่าตอบแทนพิเศษแก่บุคลากรศาลปกครองสองกรณีเท่านั้นก็คือกรณีพื้นที่เสี่ยงภัยพิเศษและภารกิจที่ต้องปฏิบัติงานเร่งด่วนหรือเหนื่อยยากกว่าปกติแต่เนื้อหานะครับเนื้อความที่ได้ผ่านสภาไปนะไม่ได้มีการนำสองวัตถุประสงค์นี้ไปเป็นเงื่อนไขนะครับสุดท้ายเราเห็นระเบียบตัวนี้ที่ ศาลปกครองได้ออกมานะครับก็คือกฎหมายที่ให้อำนาจนะครับในการออกระเบียบก็จะทำให้เห็นว่าศาลปกครองเนี่ยสามารถไปออกระเบียบจ่ายเงินค่าตอบแทนพิเศษโดยไม่เกี่ยวอันใดกับ ภารกิจที่เร่งด่วนหรือว่าเหนื่อยยากกว่าปกติครับหรือเป็นเพียงแค่ผ่านการทดลองงานก็ได้รับเงินดังกล่าวแล้วหรือว่าผ่านการประเมินเงินเดือนนะครับตามรอบวงอยู่ในเกณฑ์ดีก็ได้รับแล้วสรุปการจ่ายเงินเพื่อปฏิบัติงานใน งานประจำเป็นกรณีทั่วไปไม่ใช่เพื่อพื้นที่พิเศษหรือการปฏิบัติงานพิเศษตามที่ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้เคยตั้งข้อสังเกตไว้ในสมัยนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเท่าที่ดูเนี่ยผู้ที่คัดค้านเคยตั้งข้อสังเกตไว้ใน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 ตอนนั้นเนี่ยมันก็ บอกว่าการบัญญัติกฎหมายเนี่ยจะต้องไม่ไม่ต้องมีความชัดเจนนะครับแล้วก็จะต้องไม่ไกลกว่าคำขอที่ได้พูดไปกับสภาแห่งนี้ซึ่งร่างกฎหมายเนี่ยก็ออกมาแบบไม่ตรงไปตรงมาหรอกครับแต่ว่าก็ไม่ผิดจากที่กรรมาธิการได้เคยทักท้วงเอาไว้สุดท้ายพอไปออกระเบียบแบบนี้นะครับก็คณะกรรมการบริหารศาลปกครองก็ยิ้มเลยนะครับมันออกไปแบบลักษณะที่กว้างจนเกินไปนะครับก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเงินตอบแทนพิเศษที่คณะทำงานได้ได้รับไปนะครับก็จะไปใช้นะครับได้อย่างตอบอย่างคุ้มค่านะครับสมความตั้งใจนะครับที่จะได้ทำแบบนั้นจริงๆ ท่านประธานครับนอกจากเรื่องของระเบียบที่ผมได้กล่าวถึงแล้วนะครับผมก็มาดู กระบวนการนะครับของศาลปกครองซึ่งท่านได้รายงานปัญหาและอุปสรรคของแนวทางแก้ไขเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าท่านก็ทราบดีอยู่ว่าปัญหาสำคัญก็คือการพิจารณาคดีที่ล่าช้านะครับเกินกว่าที่เป้าหมายที่ท่านอยากจะสะสางคดีต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของแนวทางนะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปนี้คดีที่เข้าสู่การพิจารณาเนี่ยจะได้มี การพิจารณาที่ไวมากยิ่งขึ้นผมก็เข้าใจนะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายว่าบางเรื่องเนี่ยก็ต้องรอนะครับทั้งเรื่องของการเปิดโอกาสให้ผู้ชี้แจงได้แสวงหาพยานหลักฐานใช้ระบบไต่สวนเข้ามาแต่ว่าในเรื่องของการขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นระยะเวลาเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นกรอบจำกัดที่ไม่ให้เป็นช่องว่างนะครับที่ มากจนเกินไปที่จะทำให้ผู้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบหรือเสียเปรียบซึ่งตรงนี้นะครับผมเข้าใจว่าคณะ ตุลาการเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์นะครับในการหาค่าเฉลี่ยนะครับที่เหมาะสมในการที่จะหาเอกสารพยานหลักฐานชี้แจงต่อคณะตุลาการได้ไวมากขึ้นและนำไปสู่ของการพิจารณาที่สามารถลงความเห็นอะไรต่างๆได้ไวมากขึ้นเพราะนั้นนะครับก็มาตรฐานที่ท่านทำไว้ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการประชาชนนะครับในสำนักงานแต่ผมเห็นที่กรุงเทพนะครับยังไม่ได้มีโอกาสไปตามต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าท่านก็มีนั่นด้วยแต่ว่าหวังว่าโมเดลที่ท่านได้ใช้ที่กรุงเทพเนี่ยจะไปเป็นมาตรฐานนะครับที่จะได้ดูแลประชาชนต่อไปฝากนะครับว่าอย่าให้กฎหมายกฎระเบียบนะครับหรือว่าอะไรมาเป็นอุปสรรคในการขัดขวางในการพิจารณาคดีแบบออนไลน์นะครับผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่ประหยัดเวลาในการที่เข้าสู่ กระบวนการยุติธรรมมากขึ้นที่บางทีพี่น้องประชาชนจะร้องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับการที่จะต้องเดินทางไปยังศาลเนี่ยหรือว่าการรวมตัวกันเนี่ยก็จะมีความยากลำบากนะครับก็ไม่รบกวนสภาแห่งนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณท่านประธานครับ